ณ ห้องประชุมร้านทองอรุณ ทุ่งนาคาเฟ่ ตำบลหนองแจง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน จัดการประชุมเพื่อเลือกตั้งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน พร้อมทั้งหารือสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมา โดยมีนายพิพิธพร วิพิธการ รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในการประชุม ภายในงานมีผู้ร่วมการประชุมจากหลากหลายภาคส่วน อาทิ ภาคราชการ ภาคเอกชน ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เครือข่ายสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ และตัวแทนจากค่ายมวยไทยส.พิชิตศึก รวมถึงคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจากแต่ละตำบลในพื้นที่ ในที่ประชุมนายพิพิธพร วิพิธการ ได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมประชุม ให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันต่ออีกหนึ่งสมัย พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เช่น การจัดกิจกรรมสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ การอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำ ซึ่งได้มีการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ และได้มีการนำสินค้าท้องถิ่นมาจัดแสดงและแจกจ่ายภายในงาน ขณะเดียวกันยังมีการรายงานความคืบหน้าในการส่งเสริมกีฬามวยไทย โดยเฉพาะบทบาทของค่ายมวยส.พิชิตศึก ที่มีชาวต่างชาติเข้ามาฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยกว่า สี่สิบ คนต่อเดือน ซึ่งนอกจากจะเป็นการเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้ของไทย ยังเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของพื้นที่ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญที่รัฐบาลให้การสนับสนุน อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คือประเพณีบุญบั้งไฟบ้านหนองแจง ซึ่งปีนี้มีชาวต่างชาติเข้าร่วมชมการแสดงและกิจกรรมจำนวนมาก ในการประชุมครั้งนี้ยังได้มีการแสดงความยินดีกับนางจิรภาคงสุข นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการพิเศษ และมีการนำเสนอแนวคิดจัดตั้งหอวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพัน เพื่อรวบรวมข้อมูลและหลักฐานทางวัฒนธรรมของอำเภอ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และศูนย์กลางกิจกรรมทางวัฒนธรรมในอนาคต ซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนจากที่ประชุมเป็นอย่างดี นายพิพิธพร วิพิธการกล่าวปิดท้ายว่าจะเดินหน้าผลักดันการดำเนินงานด้านวัฒนธรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง พร้อมยืนยันว่าแม้จะมีภาพถ่ายร่วมกับนักการเมืองในอดีต แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆทั้งสิ้น โดยตนเพียงชื่นชอบแนวทางการทำงานของนายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมทั้งขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้การสนับสนุน และเชิญชวนประชาชน ร่วมการสืบสานวัฒนธรรมของอำเภอบึงสามพันต่อไปอย่างยั่งยืน